สวัสดีครับ EP นี้มาดูนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเรียกว่าบุหรี่นะครับ ใครที่สมัยก่อนตั้งใจเรียนภาษาไทยหน่อยนะครับ ก็จะรู้ว่า บุหรี่เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนคำไทยใช่ไหมครับ ก็ถูกต้องนะครับบุหรี่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับในสมัยก่อนนะครับมีการนำใบยามาม้วนสูบนะครับเป็นลักษณะเดียวกับบุหรี่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าบุหรี่นะครับ ตอนนั้นใช้ใบยามาม้วนสูบก็เพื่อใช้ในการรักษาโรคนะครับ ก็จะมีหลักฐานปรากฏแหละนะครับ ว่าในบางช่วงมีการรักษาโรคหืด โดยการใช้ม้วนยาสูบนะครับ ก็คือม้วนม้วนม้วนแล้วก็สูบเข้าไปรักษาโรคนะครับ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่เขาเรียกว่ายาสูบหรือยาเส้น ในอดีตนั้นนะครับคำว่าบุหรี่เนี่ยเป็นคำพูดที่ ใช้กันใน แวดวงคนชั้นสูงนะครับไม่ได้พูดกันในหมู่คนทั่วไปชาวบ้านร้านตลาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็สันนิษฐานกันคำว่าบุหรี่เนี่ยมาจากภาษา เปอร์เซียนะครับเปอร์เซียอีกแล้วใช่ไหมใครที่ติดตาม EP ก่อนๆก็น่าจะอุทานคำนี้ใช่ไหมครับว่าเปอร์เซียอีกแล้วนะครับภาษาเปอร์เซียคำว่าบุหรี่แปลว่าแหลมแล้วทำไมต้องแหลมใช่ไหมครับเพราะว่าบุหรี่ที่เราเห็นทุกวันนี้มันไม่ได้ดูแหลมๆมันจะเป็นทรงกระบอกใช่ไหมครับคือเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยบุหรี่มันจะมีลักษณะเป็นก้นแหลมๆนะครับบางทีก็ม้วนด้วยใบตองบ้างใบจากบ้างนะครับจนมาถึงช่วงรัชกาลที่4เนี่ยแหละถึงมีบุหรี่ในรูปแบบปัจจุบันปรากฏขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็จริงๆแล้วบุหรี่เนี่ยเข้ามาคิดว่าเข้ามาพร้อมกับชาวเปอร์เซียในสมัยอยุธยาแล้วนะครับแล้วก็เราก็สูบตามชาวเปอร์เซียเนี่ยแหละแล้วก็เรียกตามชาวเปอร์เซียว่าบุหรี่นะครับ แต่ว่าคิดว่าบุหรี่ก็ไม่ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ไม่ได้เริ่มต้นมาจากเปอร์เซียนะเพราะว่าเหมือนในรูป โบราณของอียิปต์ครับก็จะเห็นการสูบ ลักษณะคล้ายๆกับบุหรี่มาตั้งแต่ สมัยอียิปต์เมื่อแบบประมาณ 4,000-5,000 ปีแล้วนะครับผมถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ